ฟุนโดร่า ซายาสยังไม่บรรลุข้อตกลง โดยล่าสุดนั้นทาง ดับเบิลยู บี โอ ได้อนุมัติและขยายเวลาออกไปอีก สอง สัปดาห์ เพื่อกำหนดเงื่อนไขสำหรับการชิงแชมป์ในรุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวทพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ ระหว่างทางเซบาสเตียน ฟุนโดร่าและทางซานเดอร์ ซายาสเดิมทีทั้งสองฝ่ายมีกำหนดการบรรลุข้อตกลง ภายในวันที่ สิบสอง เมษายนนี้ แต่ทั้งสองฝ่ายยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ และทาง ดับเบิลยู บี โอ ได้ขยายเวลาจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ เพื่อหลีกเลี่ยงการพิจารณาการประมูลไฟต์ต่อไป สำหรับทางกุสตาโว โอลิเวรี ประธาน ดับเบิลยู บี โอ ได้แจ้งให้กับ Boxing Scene และสื่อมวลชนอื่นๆทราบว่า คณะกรรมการอนุมัติขยายเวลาจนถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันยี่สิบห้า นี้ ไม่เกินเวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาในท้องถิ่น สำหรับทางเซบาสเตียน ฟุนโดล่าเขามีสถิติการชกชนะ ยี่สิบสอง ครั้งชนะน็อก สิบสี่ ครั้ง เขาแพ้ หนึ่ง ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้ง ฟุนโดล่าครองแชมป์โลกในรุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวทของ ดับเบิลยู บี ซี และ ดับเบิลยู บี โอ สำหรับนักมวยถนัดซ้ายที่มีส่วนสูง หก ฟุต ห้า นิ้วครึ่ง เขาป้องกันแชมป์ทั้งสองรายการได้สำเร็จด้วยการชนะน็อกซอนเดย์บุ๊กเกอร์ในยกที่ สี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาที่ลาสเวกัส ส่วนทางซานเดอร์ ซายาสเขามีสถิติการชกชนะ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ชนะน็อก สิบสาม ครั้งเขายังไร้พ่าย ได้ขึ้นไปบนสังเวียนในไฟต์ล่าสุดของทางฟุนโดล่ากับทางบุ๊กเกอร์ โดยซายาสเขารู้ดีว่าเขาจะเป็นคู่ชกคนต่อไป และทาง ดับเบิลยู บี โอ ยังได้ยืนยันตำแหน่งของทางซายาสให้เป็นผู้ท้าชิงตามข้อบังคับในวันต่อมาอีกด้วยนั่นเอง